โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาคุณทุกคนเข้าสู่ การรู้จักกับการอ่านแท่งเทียน ซึ่งเป็นทักษะหนึ่งที่สำคัญที่สุดของเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จครับ มันเป็นการอ่านแท่งเทียน Candlestick แน่นอนว่าทุกคนก็ต้องเคยอ่านแท่งเทียนโดจินพวกนี้ หรือแท่งเทียนญี่ปุ่น หรือสารพัดเรียกชื่อกัน แต่ผมจะเรียกว่าแท่งเทียน ใช่ ในการที่เราจะแบบ เอาราคาของตลาดแบบแสดงผลออกมา มันสามารถเลือกได้หลายแบบ แต่ส่วนใหญ่คนที่เขานิยมกันนั้นจะใช้กันแบบเป็นแท่งเทียนมากกว่า คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเทรดเดอร์บางคนอ่านเกมตลาดได้ขาดในขณะที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่นั้นยังติดอยู่กับกราฟที่ดูเหมือนมั่วไปหมด วันนี้ผมจะเปิดเผยสิ่งที่คนที่เทรดในตลาดนี้ไม่เคยบอกคุณ และมันเริ่มต้นจากการอ่านแท่งเทียนธรรมดาๆ ที่คุณอาจจะเห็นบนกราฟนี่แหละ แต่ ถ้าคุณเข้าใจมันจริงๆ คุณจะเห็นว่าเงินที่ซ่อนอยู่ในแต่ละแท่ง และผมจะไม่ได้พูดถึงเทคนิคที่ซับซ้อน ผมจะพูดถึงภาษาของตลาดที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไปตลอดกาล หลายคนอาจจะเสียเวลาไปกับการหา indicator ใหม่ๆ หรือการรอข่าวสัญญาณ สัญญาณแต่คุณรู้ไหมว่าคนที่อยู่รอดในตลาดจริงๆ เขาไม่สนใจเสียงรบกวนพวกนั้น เขาโฟกัสที่การ อ่านแท่งเทียน Price Action เพราะแท่งเทียนคือรอยเท้าของเงินใหญ่ มันคือหลักฐานว่าใครกำลังชนะ ใครกำลังแพ้ และนี่แหละคือสิ่งที่แยกเทรดเดอร์ธรรมดากับเทรดเดอร์ที่สร้างผลลัพธ์ แน่นอนการวิเคราะห์ตลาดนั้นมีอยู่ 2 แบบคือ Fundamental กับ TechnicalAnalysis แน่นอนว่าถ้าคุณอยากเข้าใจจิตวิทยาการตลาดแบบ Real Time โดยที่แบบ ไม่มีอะไรตรงไปตรงมามากกว่าแท่งเทียนวันนี้ที่ผมจะพาคุณ ศึกษาอย่างลึกซึ้ง และหลังจากที่คุณ ดูคลิปนี้จบคุณจะไม่มองกราฟเหมือนเดิมอีกต่อไป แน่นอนว่า คนเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ที่สอนเกี่ยวกับ Price Action หรือแท่งเทียน Candlestick นั้นแน่นอนเขาจะสอนเพียงแค่ราคาเปิดราคาปิด body แน่นอนแต่สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้มันจะลึกซึ้งมากกว่านั้นมาก และผมอยากให้คุณดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบครับ โอเค ผมต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมแท่งเทียนถึงสำคัญ แต่หลายคนยังติดอยู่กับคำเดิมๆว่าทำไมเราควรต้องดูข่าวใหญ่ งบประมาณการเงิน หรือแค่กราฟ ฟังนะตลาดมี 2 วิธีในการวิเคราะห์ คือ อย่างที่ผมบอกคือ Fundamental คุณดูข่าวเศรษฐกิจ ดูว่าบริษัทไหนทำกำไรได้เท่าไหร่ ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือ Technical คุณดูแค่กราฟ ดูแค่ราคาที่เคลื่อนไหว แต่ความเป็นจริงคือ ข่าวและปัจจัยพื้นฐานสุดท้ายมันก็สะท้อนออกมาในรูปแบบราคา และราคานั่นแหละครับ ถูกบันทึกออกมาในแท่งเทียน และถ้าคุณเข้าใจแท่งเทียนพวกนั้น คุณก็ไม่ต้องรอบอกว่าตลาดจะไปในทิศทางไหน คุณสามารถอ่านสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงได้ ตอนนี้ไม่ใช่การคาดเดาแน่นอน โอเค ผมอยากให้คุณศึกษาหยิบสมุดขึ้นมาจดบันทึกเลย แน่นอนว่าผมยังไม่อยากพูดลึกซึ้งเกี่ยวกับ Technical กับ Fundamental มากนัก แน่นอนยังไงคุณก็ต้องเรียนทั้งสองสิ่งนี้ไปด้วยกันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณลงลึกในวันนี้ แล้วคุณแบบถอดสมองสิ่งที่คุณเคยรู้เกี่ยวกับ Candlestick หรือการอ่านแท่งเทียนทั้งหมด ออกไปก่อน คุณล้างสมองทุกอย่างออกไป แล้วเริ่มเรียนรู้กับผมใหม่อีกครั้ง โอเค เรามาเริ่มกันเลย คุณจะเห็นว่านี่คือแท่งเทียน รูปแบบแท่งเทียนแบบนี้ แต่เราจะเห็นในกราฟจริงอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ โอเค แต่เราจะมาเริ่มมันก่อน คุณจะเห็นว่า ในราคาที่เป็นแท่งเทียน bullish กับ bearish ผมจะบอกก่อนว่าแท่ง bullish ก็คือแท่งนี้ ส่วนนี้คือแท่ง bearish bullish ก็คือแท่งที่เป็นขาขึ้น ขาขึ้นจะเป็นสีเขียว ทำไมต้องเป็นสีเขียว มันเป็นแท่งที่เราถูก แท่งที่เป็นสีเขียวบ่งบอกถึงแรงซื้อที่เยอะ ส่วนแท่งที่เป็นสีแดงบ่งบอกถึงแรงขายที่เยอะ โอเค ผมจะบอกก่อนว่าส่วนที่ผมชี้เนี่ย ผมคิดว่าถ้าใครดูภาพนี้ใครก็เข้าใจได้ โอเค ในส่วนนี้ในส่วนของที่เป็นแบบ แท่ง bullish คุณจะเห็นว่ามีราคาเปิด ราคาเปิดจะอยู่อย่างนี้ หมายความว่าจุดเริ่มต้นของราคาของแท่งเทียนอยู่ตรงนี้ แต่ราคามันเคยลงไปถึงจุดนี้ แล้วมันก็เคยขึ้นไปถึงจุดนี้ แต่ผลสุดท้ายหลังจากหมดเวลาในแต่ละแท่งเทียนจะมีกรอบเวลาอย่างที่ผมเขียนอยู่นี่คือกรอบเวลา4ชั่วโมง นั่นหมายความว่าภายใน4ชั่วโมงนี้ราคามันสวิงต่ำสุดประมาณ อยู่ที่ประมาณจุดนี้ แล้วมันเคยขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ประมาณจุดนี้ ผมไม่รู้ว่ามันจะขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่ แต่มันสุดท้ายมันก็จะไปปิดอย่างนี้ เอาผมจะยกตัวอย่างตีเส้นให้คุณดู ผมขอเวลาสักแป๊บนึง ผมจะพูดง่ายๆคือคุณคิดว่าเนี่ยเป็นราคาเปิด ราคาต่ำสุด ราคาสูงสุด แล้วก็ราคาที่มันปิด เมื่อครบเวลาการกำหนดแท่งเทียน ราคาจะทำยังไงได้บ้าง ราคาเปิด มันอาจจะขึ้นก่อน แล้วมันก็ค่อยลง แล้วมันก็ขึ้น แล้วมันก็ลงมาปิด นี่คือแบบพื้นฐาน แต่จริงๆในแท่งเทียนพวกนี้มันมีอะไรที่ซับซ้อน มันจะไม่ได้ง่ายอย่างนี้หรอก อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพนี้ มันอาจจะเป็นการที่ ลงก่อน ขึ้น ขึ้น โอเค แล้วผลสุดท้ายมันก็มาปิดตรงนี้แน่นอนว่าราคามีการเปิด ยังไงก็เปิดตรงนี้ แต่มันมาปิดตรงนี้ แต่การที่เราจะรู้ว่าโครงสร้างภายในเป็นยังไง เราก็ต้องย่อไปในกรอบเวลาที่แบบต่ำกว่า แน่นอนว่าเราจะมาเรียนรู้ใน EP ถัดๆไป แต่ตอนนี้ผมอยากให้เข้าใจว่าอย่างนี้ว่านี่คือราคาคือราคาเปิดอย่างเงี้ย แต่คือการที่มันลงไปต่ำสุดอ่ะ มันลงไปอย่างนี้ ซึ่งการที่ มันลงไปต่ำสุด แล้วก็ขึ้นมาปิดอ่ะ คือขึ้นมาเกินอ่ะ แล้วก็เป็น bullish มันทำให้สิ่งที่ราคาต่ำสุดที่มันทิ้งไว้อ่ะ คือไอ้ติ่ง หรือผมจะเรียกว่า wick นี้ก็คือการบ่งบอกว่าราคาเคยลงมาต่ำสุดประมาณนี้ และราคาเคยขึ้นสูงสุดประมาณนี้ โอเค ผมคิดว่าก็มีคนเข้าใจ คิดว่าน่าจะเข้าใจแล้วแหละ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นสิ่งพวกนี้ แต่สิ่งที่เห็นตรงนี้ก็คือ body ขนาดแท่งเทียนมีความสำคัญยังไง ยิ่งขนาดแท่งเทียนที่แบบยาวแล้วก็แบบยาวอ่ะ บางคนพูดยาวใหญ่ด้วย ผมก็แม่งก็เท่าเดิมอ่ะ แต่คือขนาดมันยาว คือขนาดปิดวัดจากเนื้อเทียนก็คือ ผมยกตัวอย่าง ถ้ามันอย่างเงี้ย ก็แบบ wick อ่ะ มันเท่ากับ body เลย นั่นเท่ากับว่าแรงซื้อไม่ได้มากพอ แปลว่ามันเคยขึ้นไปสูง แต่มันถูกราคากดต่ำลงมา แต่อย่างที่ผมยกในตัวอย่างนี้คือ body ที่มันใหญ่บ่งบอกถึงแรงขายที่เยอะที่เข้ามาในตลาด โอเค ผมคิดว่าทุกคนเข้าใจในส่วนนี้ เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน ของฝั่งที่เป็น bearish bearish ก็คือราคาเปิดก็อยู่อย่างนี้ ราคาต่ำสุดก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนราคาที่เคยขึ้นไปสูงสุดก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน และต่ำสุดก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน ใช่ แต่เพียงแค่แบบการเปิดกับการปิดของราคามันก็แค่อยู่กับฝั่งกัน ก็พูดง่ายๆก็คือ โอเค ราคาเปิดมันอยู่ตรงนี้ มันอาจจะขึ้นมาก่อน ผมไม่ได้หมายถึงว่ามันต้องขึ้นมาก่อนตลอดนะ มันบางทีมันอาจจะแบบลงไปก่อนก็ได้ แล้วมันก็แบบอาจจะสวิงอะไรมั่วๆซั่วๆไปหมด แต่สุดท้ายอ่ะ มันเคยขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ เอ้ย ต่ำสุดอยู่ที่ตรงนี้ แล้วสุดท้ายมันก็ขึ้นมาอีกนิดเพื่อปิดตรงนี้ โอเค ผมขอโทษ ผม โอเค ประมาณนี้ มันสามารถไปได้หมดเลย คือเราต้องดูโครงสร้างภายในว่ามันเกิดอะไร บางทีมันอาจจะลงมาก่อน ขึ้น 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 อย่างนี้ก็ได้ ไปได้หมด เพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าทุกคนเข้าใจหลักการในส่วนของ Candlestick แน่นอนว่านี่คือพื้นฐาน ผมอยากให้คุณทบทวนอีกที Close ในฝั่ง bullish นะ ราคาเปิดก่อน ราคาเปิด Open ราคาเคยไปต่ำสุด ราคาขึ้นมา สูงสุด แต่สุดท้ายพอหมดเวลาในกรอบเวลานั้นๆ ราคาลงมาปิดที่ประมาณตรงนี้ ซึ่ง body จะบ่งบอกว่าแรงซื้อที่มันเยอะ เมื่อมันมีแท่งเทียนที่ใหญ่ เมื่อมี body ใหญ่กว่า wick wick ก็คือไอ้ติ่งที่แบบอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าแรงขายเยอะ body ก็จะใหญ่ ส่วนไอ้ติ่งเนี้ยก็จะน้อย พูดง่ายๆก็คือ body จะใหญ่กว่า wick โอเค เข้าใจนี่คือความรู้ที่ทุกคนก็เคยเรียนรู้มาก่อน ผมคิดว่าใครที่เข้ามาในตลาดนี้ก็ต้องผ่านความรู้นี้มาก่อน แต่ผมอยากให้คุณมองให้ลึกซึ้งกว่านั้น คือสิ่งที่ผมจะสอนต่อไปคือ การมอง liquidity กับ range มันคืออะไร การ ผมยกตัวอย่างนี้ คือราคา มันไม่ได้แบบ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ ผมจะอธิบายให้เข้าใจ ผมคิดว่าทุกคนเป็นมือใหม่นะครับผมจะอธิบายว่าราคามันไม่ได้เคลื่อนไหวแบบพุ่งไปเลย แต่มันจะเคลื่อนไหวเป็นแบบเป็นคลื่น เพราะงั้นเนี่ย ราคามันจะอธิบายอย่างนี้ก็คือ ทุกครั้งที่ก่อนที่ราคาจะขึ้นไปอะ มันจะต้องมีการย่อลงมาก่อน แล้วก็ขึ้นไป เข้าใจไหม พูดง่ายๆการย่อลงมา คือเขาจะเรียกว่าการทิ้ง range range นั่นคือช่วงที่มันจะไปต่อได้ ส่วนการ liquidity ผมมายกตัวอย่างขาขึ้นนะ อ๋อ ยกตัวอย่างในแท่ง bullish liquidity ก็คือการคว้า มันอาจจะแบบย่อลงมาอยู่ที่ประมาณนี้ สุดท้ายมันก็ลงมาคว้า liquidity ของแท่ง เพื่อขึ้นไปต่อ ส่วนใหญ่ราคาจะเป็นประมาณนี้ แล้ว range บ่งบอกถึงอะไร range บ่งบอกถึงช่วงที่จะไปต่อ แต่แล้วถ้าคนบอกว่าคุณจะเจอกราฟได้หลายรูปแบบมาก มันจะมีอยู่ประมาณ อันนี้คือแบบปกติ กับอีก2แบบคือแม่งไม่มี liquidity ไม่มี liquidity หมายความว่าอะไร ผมยกตัวอย่างหมายความว่าราคาแบบแรงซื้อเข้ามาเยอะมาก ถึงขนาดที่แบบไม่มีการเก็บสภาพคล่อง liquidity คือสภาพคล่อง มันไม่มีการคว้าสภาพคล่องเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าราคาอาจจะมีการผลักดันขึ้นไปมากกว่านี้ที่แบบสูง หมายความว่าแรงซื้อเข้ามาแบบหุนหันพลันแล่น เร็วมาก จนไม่ราคาไม่ได้วิ่งมาคว้า liquidity หมายความ ปิดแท่งอ่ะ คือมันก็ขึ้นต่อไปเลยอ่ะ เพราะงั้นเนี่ยก็บ่งบอกว่า เราก็อย่าเพิ่งปิดออเดอร์อะไรประมาณนี้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือไม่มี range ผมไม่ตีไปเลยการที่เราไม่มี range เนี่ย นั่นหมายความว่า 50-50 ผมไม่อยากการันตีว่าแบบ70% 60% ผมไม่อยากสร้างความหวังให้คนดู ผมต้องบอกก่อนว่า 50% 50-50 เลย ที่ราคาแม่งจะกลับตัว เพราะแม่งไม่มี range ให้ไปต่อ โอเค อย่าลืมนะว่าถ้ามันไม่มี range นั่นหมายความว่าโอกาสที่ราคาจะวิ่งสวนกลับตัว มันอาจจะแบบไม่กลับตัวทันที มันอาจจะมีการขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ลงเลย โอเค เราจะพบเห็นได้บ่อยอย่างนี้ในการที่แบบราคา bullish แล้วไม่มี range แน่นอนว่ามันก็ต้องเกิดในกรอบเวลาที่อาจจะประมาณสัก1ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ขึ้นไปเพื่อที่แบบเพิ่มความน่าเชื่อถือ ในขณะเดียวกันฝั่งที่เป็น bearish ก็เหมือนกันก็คือ liquidity ก็จะอยู่ด้านบน การคว้า liquidity ด้านบนราคาก็จะวิ่งประมาณนี้ โอเค ราคา จะไปอย่างเงี้ยมันอาจจะลงมาปิดตรงนี้ ทิ้ง range ช่วงให้เราสำหรับไปต่อนั่นหมายความว่าราคาแม่งดึงกลับแหละเข้าใจปะที่ผมบอกว่าทำไมมันถ้าไม่มี range คุณถึงจะเพิ่งเทรดมันกลับตัวนั่นหมายความว่าราคามันอาจจะอยู่ตรงนี้ มันจะไม่มีช่วงในการดึงกลับ เพราะงั้นนะถ้าคุณเผลอไปเทรดแล้วมันเป็นช่วงของการดึงกลับนั่นหมายความว่า คุณอาจจะพลาดและทำให้คุณเสียช่วงราคาอาจจะโดน stop loss ของคุณ เพราะงั้นให้มองอย่างนี้ แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ผมจะไม่พูดนอกเรื่องดีกว่า เอาเป็นว่าตอนนี้สิ่งที่คุณรู้คือ liquidity กับ range สำคัญที่สุด ถ้าคุณมองพวกนี้เป็นอ่ะ การมองแท่งเทียนของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป liquidity กับ range range มีช่วงราคาให้ไปต่อก็คือ ถ้ามันมี range ให้ไปต่อ ยังไงก็ตามราคาก็ต้องไปวิ่งไปเก็บ range วิ่งไปตามช่วงของราคา เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู แล้วถ้ามันไม่วิ่งไปมันจะเรียกว่าอะไร ก็อีกอย่างหนึ่งโอเค ตอนนี้คือราคาอยู่ตรงนี้ ราคาก็แค่ลงมาเพื่อคว้า liquidity ก็จะเป็นจุดนี้ ราคาก็วิ่งลงไปต่อ ราคาก็กลับมาปุ๊บ มันก็จะเป็นว่าราคาเคยลงมาสูงสุดตรงนี้ แล้วกลับไปปิดตรงนี้ เพื่อทิ้ง range ช่วงราคาให้ไปต่อ มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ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 โอเค ผมคิดว่าทุกคนเข้าใจในส่วนนี้แล้ว แล้วอย่างเงี้ยเราจะมาดูในส่วนของ price action ที่จะเป็นแบบว่าการแบบใช้ในการยืนยันการซื้อขายดีกว่า ผมคิดว่ามันมีรูปแบบ price action เยอะมาก แต่สิ่งพวกนั้นก็ใช้ได้ในตลาดหุ้น เพราะว่าถ้ามันใช้ในตลาด มันก็ใช้ได้กับทุกตลาด แต่เพียงแค่ว่าในตลาดแบบ forex การทิ้งช่องว่าง gap ที่เห็นแบบชัดอะจะน้อยมาก ส่วนใหญ่แท่งเทียนจะเป็นแบบเรียบเนียน เพราะงั้นเนี่ยมันทำให้แท่งเทียนติดกัน มันทำให้มองยากว่าเป็น hammer หรือแบบ engulfing เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพบเห็นได้บ่อยที่สุดก็คือ 2 สิ่งนี้ 2 สิ่งก็คือนี่ นี่กับนี่ 2 สิ่งนี้ผมพบเห็นได้บ่อยที่สุด ผมมายกตัวอย่างคุณในส่วนแรกก่อน โอเคทำไมถึงต้องเรียกว่า Morning Star Morning Star ทำงานยังไงก็คือการกลับตัวของราคา ไอ้สองสิ่งนี้คือการกลับตัวของราคา ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงไหน แน่นอนว่าถ้าเกิดเนี่ยสิ่งพวกนี้ก็หมายความว่าราคาอาจจะมีการกลับตัวได้ แล้วผมขอเน้นย้ำก่อน ถ้ายิ่งถ้ามันเกิดในกรอบเวลาที่สูง ก็ยิ่งบ่งบอกว่าความน่าเชื่อถือยิ่งสูงขึ้น สิ่งพวกนี้สามารถดูในกรอบเวลาที่สูง จะใช้ผลได้ดีที่สุด เพราะงั้นคุณต้องเลือกกรอบเวลาของคุณ Morning Star อย่างแรกคือคุณจะเห็นว่าแท่งเทียน bearish ลงมา โอเค คุณเห็นไหมมี range ให้ลง ราคาวิ่งลงไปเก็บ range เพื่อคว้าเป็น liquidity ทีนี้มันเป็นแท่ง bullish หมายความว่าอะไร ราคาเคยลงไปต่ำ แต่สุดท้ายราคาดีดกลับมา นั่นหมายความว่าแรงซื้อชนะแรงขาย แท่งที่ปิดก็คือแรงซื้อ ก็คือแท่ง bullish โอเค มันก็มี range วิ่งขึ้นไปต่อ นั่นหมายความว่าเราต้องดูก่อน การที่จะเป็น Morning Star นั่นหมายความว่าไอ้แท่งเนี่ย ไอ้แท่งที่เป็น bearish เนี่ย กับไอ้แท่งที่อยู่ตรงเนี้ย ไอ้แท่งที่อยู่ แท่งที่ 2 หลังจากเกิด จะต้องปิดเหนือ ถ้าปิดเหนือประมาณเนี้ย ปิดเหนือ body อ่ะก็ถือว่าดีมากแล้ว แต่ถ้ามันปิดเหนือ wick นั่นหมายความว่ารูปแบบนี้ถือว่าแบบอาจจะมีการกลับตัวของราคาที่รุนแรง เพราะว่าแรงซื้อเข้ามาเยอะ นั่นหมายความเราเป็นการแบบยืนยันว่าแบบแรงซื้อเข้ามาแล้วนะ การที่เราใช้แล้วก็ดูแบบพวก price action พวกนี้เราดูเพื่อจะบอกว่าแรงซื้อเข้ามาแล้ว แล้วเราก็พร้อมที่จะเข้าสู่การซื้อขายแล้ว โอเค ในขณะเดียวกัน ผมก็อยากให้มาดูในฝั่ง evening star evening star อันนี้เป็นการกลับตัวเพื่อขึ้น ส่วนนี้เป็นการกลับตัวเพื่อลง คือการที่แท่งก่อนหน้าเป็นแท่ง bullish คือราคาพูดง่ายๆคือมันอาจจะแบบ ขึ้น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 มาอยู่แล้ว โอเค สุดท้ายเนี่ย แท่งนี้ปุ๊บ แท่งต่อไปก็เป็นแท่ง bearish ราคามีการวิ่งไปปกติ แต่สิ่งที่ขัดคือ พอเมื่อจบเวลาราคากลับมาปิดเป็นแท่ง bearish นั่นหมายความว่า แรงขายเริ่มจะเข้ามาแล้ว เราก็ต้องรอแท่งเทียนยืนยันว่าแรงขายเข้ามาหรือเปล่า ด้วยการกินแท่งเทียนที่เป็นแรงซื้อก่อนหน้า ซึ่งถ้ามันสามารถกินได้หมด นั่นหมายความว่าแรงขายเข้ามาบ่งบอกว่ารูปแบบนี้เป็นรูปแบบ evening star แล้วสุดท้ายราคาก็จะลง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 ไปต่อ โอเค แล้วส่วนต่อคือผมอยากให้จำแบบสองรูปแบบนี้มันใช้ได้ในตลาดได้จริงว่าคุณจะพบเห็นมันได้บ่อยมาก และอย่างที่สองที่ผมคิดว่าบ่อยยิ่งกว่าไอ้แบบที่ผมให้ดูอีกก็คือ engulfing engulfing หรือพูดง่ายๆก็คือรูปแบบแท่งเทียนกลืนกิน คือแท่งนี้มันอาจจะลงมาเป็นรูปแบบ bearish และสุดท้ายอ่ะมันโดนแท่งเทียนที่เป็น bullish อ่ะกลืนราคากลืนแท่งไปเลยคุณเห็นไหมแม่งมันกลืนมิดเลยเนี่ยบ่งบอกว่าแรงซื้อเข้ามาแล้ว แล้วก็แข็งแรงมาก ในขณะเดียวกันก็เหมือนกันแท่งที่กำลังขึ้นมาอยู่ พอมันเป็นแท่งเทียน bullish สิ่งที่เราคาดหวังก็คือการวิ่งขึ้นไป แต่สิ่งที่ตลาดผลลัพธ์ออกมามันกลับเป็นรูปแบบนี้บ่งบอกว่าแรงขายชนะแรงซื้อทันที โดยที่มีการเข้ามาแบบหุนหันพลันแล่นรุนแรง แล้วก็สามารถกลืนกินแท่งเทียนก่อนหน้าได้ นี่เรียกแท่งเทียน bearish engulfing ผมเรียกมันว่า price action ผมคิดว่าทุกคนเข้าใจสิ่งนี้แล้ว เราจะมาดำดิ่งสู่กราฟจริงกันดีกว่า เราจะมาหา ผมคิดว่ามันสำคัญยังไง เพราะว่าการที่คุณแบบใช้เวลาฝึกฝนในการหารูปแบบแท่งเทียนพวกเนี้ย มันเป็นอะไรที่แบบมันทำให้สายตาของคุณแล้วก็แบบว่าการฝึกการดูพวกนี้มันทำให้คุณแบบชำนาญขึ้นเก่งขึ้น สามารถรู้ว่าแบบว่าจุดไหนใช้ได้จริง จุดไหนใช้ไม่ได้จริง เพราะคุณต้องเข้าใจว่าสิ่งพวกนี้มันจะมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้แบบมันจะใช้ได้จริงไม่อยู่กับอะไร ซึ่งผมยังจะไม่พูดเกินไปนอกเรื่อง แต่ผมจะมาอธิบายในคลิปต่อๆไป แต่ผมบอกก่อนมันอาจจะเป็นแนวรับแนวต้านหรืออะไรสักอย่าง เราจะมาหากันก็คือ Morning Star ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในการกลับตัวแล้วก็จะดูแถวๆนี้ โอเค แล้วเห็นอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ เห็นไหมราคาลงมา ราคามีการกลับตัว แต่ผมจะไม่อธิบาย เพิ่มเติมว่าทำไมมันถึงแบบ ลงมาถึงเป็นแบบนี้เพื่อไม่ให้ทุกคนงง แต่ผมบอกก่อนว่าเดี๋ยวเราจะได้เรียนในส่วนนี้ก็คือพวก Market Structure โอเค มีหลายอย่าง อย่างที่คุณเห็นแท่งเทียนเนี่ยเป็นการกลับตัวก็คือแท่งเทียน bullish engulfing ปึ๊บพอเกิดขึ้น ปิดราคากลืนกิน ลงโดยแบบ แทบจะไม่มี wick ด้านล่างที่แบบคว้า liquidity แล้วงั้นราคาขึ้นไป โอเค อาจจะแบบเป็นเล็กน้อยก็พอมันก็ทำได้ ในอย่างเงี้ยคือรูปแบบ Morning Star ราคาเป็นแท่งเทียน มันมองได้ไหมมันก็มองได้หลายแบบนะ โอเค ผมคิดว่ามันสามารถปรับใช้ได้หลายแบบ ผมเห็นการที่ผมเห็นก็คือราคามีการ ทิ้ง wick ที่แบบยาวกว่า body แล้วราคาก็แบบพุ่งขึ้นไป การที่แบบ ราคาแบบทิ้ง wick ที่แบบยาวกว่า body ก็บ่งบอกว่าราคาแบบแรงซื้อเริ่มน้อย เห็นว่าแรงขายเริ่มผลักดันขึ้นมา ทำให้แบบราคามีการปิดแค่นี้ แม่งแทบจะปิดแบบไม่ปิดต่ำกว่า wick ก่อนหน้าเลยด้วยซ้ำ นั่นทำให้ นี่ก็สามารถมองได้เป็น Morning Star เหมือนกัน ผมคิดว่ามันสามารถปรับใช้ได้หลายอย่างเนี่ย หรือคุณอาจจะมองเป็น Bullish Engulfing ก็ได้ ใช่ ราคามันก็กลืนกิน ราคาก็พุ่งขึ้นไป โอเค ราคากลืนกิน มันอาจจะกลืนกินไม่หมด แต่มันกลืนกิน body ของแท่งก่อนหน้า แต่มันอาจจะแบบเป็นสัญญาณที่แบบไม่ชัดแน่ชัด แต่ก็คุณสามารถดูได้ด้วยการที่แบบอย่างน้อย wick มันก็ขึ้นไปกลืนกินหรืออะไรสักอย่าง แน่นอนว่ามันต้องใช้การปรับใช้กับแต่ละบุคคลว่าแบบบางคนอาจจะชอบความที่แบบไม่ได้ชอบความเสี่ยงมากนัก ต้องการให้แบบราคา body อ่ะปิดทับแบบทั้งแท่งอ่ะทั้ง wick ทั้ง body ของแท่งก่อนหน้า ถึงจะยืนยันว่าเป็น engulfing จริงๆ มันก็สามารถปรับใช้ได้หมด อันนี้อย่างที่คุณเห็นได้ชัดก็คือ ราคาลงมา เหมือนไหมผมคิดว่าเหมือนนะ โอเค ราคาเป็นแท่ง bearish bullish ทิ้ง wick ยาวๆ ต่อไปก็แท่ง bullish ยาว ที่แข็งแรงมาก ใช่ มันก็สอดคล้องกับ สิ่งที่ผมได้สอนไปเมื่อกี้ อย่างนี้เลย engulfing แล้วก็ได้เรียนรู้ ผมอยากให้คุณแบบเข้าไปในชาร์ตแล้วก็พูดกับตัวเองว่า โอเค เราจะหาก่อนว่า bullish engulfing bearish engulfing อยู่ตรงไหน อย่างละ 20 อัน แล้วก็ morning star evening star อย่างละ 20 อัน เพื่อดูว่าแบบ พอมันเกิดแล้วมันเป็นอะไรวะ เราต้องศึกษาตัวเองแล้วก็แบบ วิเคราะห์และตั้งคำถามกับตัวเอง โอเค ผมคิดว่าในส่วนนี้จบไป แล้ว แต่ตอนนี้ผมอยากจะพูดถึงจิตวิทยาเบื้องหลังแท่งเทียน ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าแท่งเทียนแต่ละแท่งสร้างอะไร แต่ประเด็นคือแท่งเทียนไม่ใช่แค่กราฟสวยๆ มันคืออารมณ์ของคนในตลาดทุกแท่งสะท้อนถึงความกลัว ความโลภ ความลังเลของมวลชน ลองคิดดูว่าถ้าคุณเห็นแท่งเทียนสีเขียว ตัวแท่งยาวไม่มีไส้ ไม่มี wick ไม่มี wick น่าจะเป็นจังหวะของฝั่งซื้อที่มั่นใจสุดๆ พวกเขาแย่งกันเข้าซื้อจนราคาไปสูงสุดในรอบนั้น แต่ถ้าแท่งเทียนแดงยาว ไส้ยาว นั่นหมายความว่า ผมหมายความว่า wick น้อย แล้วก็ body ที่ใหญ่ของแท่งเทียน bearish เอ้ย แท่งเทียน bearish นั่นหมายความว่าจะมีคนกดฝั่ง sell กันเยอะ นั่นคืออารมณ์ของตลาด ผมอยากให้คุณเข้าใจจิตวิทยาพวกนี้ คุณจะรู้ทันว่าตลาดกำลังเปลี่ยนทิศ หรือนี่เป็นจุดโอกาสที่ซ่อนอยู่ แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรก็ ผมคิดว่ามันมีหลายอย่างที่คุณต้องแบบศึกษาในเกมนี้เข้าไป ว่าใครกำลังคุมเกมอยู่ คุณดูที่ขนาดแท่งเทียนของแต่ละแท่ง สีเขียวหรือสีแดง คุณต้องมีการฝึกฝนแล้วก็ฝึกการดูตลาด หลังจากนั้นคุณก็ต้องมีการตัดสินใจในการกดออเดอร์ ซึ่งเราจะมาสอนในส่วนต่อไป แต่ผมอยากให้เตือนคุณไว้อีกอย่างหนึ่ง ผมคิดว่ามันเป็นข้อที่ควรระวังเลย ผมคิดว่าตลาดเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดที่แบบจะการใช้สิ่งพวกนี้มันจะทำกำไรได้จริง มันต้องใช้หลายสิ่งหลายอย่างในการเป็นปัจจัยในการที่ทำให้คุณทำกำไรได้ เพราะถ้าคุณคิดว่าคุณเข้าใจแล้ว หลายคนเห็นแท่งเทียน engulfing แล้วรีบเข้าเทรดทันที แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไร 100% บางทีแท่งเทียนที่ดูเหมือนว่ากำลังกลับตัว แต่มันเป็นการแค่หลอกทำให้คุณติด คุณจำไว้ว่าแท่งเทียนต้องดูบริบท อย่าดูแค่รูปแบบ คุณดูแนวโน้ม คุณดู volume คุณดู market structure คุณดูตลาด โดยรวมว่ากำลังบอกอะไร คุณอย่าเทรด เพราะกลัวว่าจะพลาดโอกาส เพราะสุดท้ายตลาดจะสอนคุณด้วยว่าเงินของคุณเอง อย่าเป็นเหยื่อของอารมณ์ตัวเอง จงเป็นคนที่อ่านเกมและรอจังหวะที่ใช่เท่านั้น วันนี้คุณได้รู้แล้วว่าแท่งเทียนไม่ใช่แค่กราฟ แต่มันคือภาษาของตลาด คุณเข้าใจจิตวิทยาเบื้องหลังแท่งเทียน และคุณจะเห็นโอกาสที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็น แต่ความรู้จะไร้ค่าถ้าคุณไม่ลงมือฝึกฝนมัน ผมอยากให้คุณลองกลับไปดูกราฟย้อนหลัง อ่านแท่งเทียนทุกวัน และคอมเมนต์บอกผมว่าคุณมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างวิธีคิดของตัวเอง และถ้าคุณอยากพัฒนาคลิปวิดีโออีกในวิดีโอถัดไปผมจะมาพาคุณเจาะลึกในสิ่งใด ผมอยากให้คุณกดติดตามไว้เลยแน่นอนว่าสิ่งที่ผมออกมาพูดมันจะเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนกับเทรดเดอร์ทั่วไปพูด มันจะเป็นสิ่งที่แบบผมให้ได้แบบจริงใจ และไม่ว่ายังไงก็ตามขอบคุณทุกคนมาก อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Thank you.